รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทนรายการที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและสาระที่น่าสนใจ ทุกวันเสาร์ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับก็มาเจอกับเจฟฟรีย์ได้ วันนี้เจฟฟรีย์จะพาท่านผู้ชมไปล่องใต้กันนะครับ เราจะไปกันที่จังหวัดชุมพร หลายคนอาจจะคิดว่าจังหวัดนี้เหมือนเป็นจังหวัดทางผ่าน แต่จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยมีอะไรดีๆเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อม และสถานที่แรกที่เจฟฟรีย์จะพาท่านผู้ชมนะครับไปท่องเที่ยวกันก็คือเป็นเกาะ แต่ว่าจะเป็นเกาะอะไรอุบไว้นิดนึงดีกว่า ช่วงหน้าเจอกัน
ในวันที่ทุกคน ยอมแพ้กับความแห้งแล้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ไม่ทรงเห็นเช่นนั้น พระองค์ทรงมุ่งมั่นทำฝน จนในที่สุดฝนหลวงก็เกิดขึ้นจริง 14 ปีแห่งความเพียร สิ่งดีๆที่พระองค์ทรงทำให้เราเห็น
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
ถึงแล้วนะครับที่เกาะพิทักษ์แล้วก็สาเหตุที่เจฟฟรีย์เลือกมาเที่ยวที่นี่นะครับเพราะว่ามี story ที่น่าสนใจมากเลย ก่อนหน้านี้เรื่องของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอาจจะถูกมองข้ามไปนะครับแต่หลังจากที่ชุมชนได้มารวมตัวกันนะครับแล้วก็เห็นคุณค่าของเรื่องของธรรมชาติที่นี่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญมากของจังหวัดชุมพรเลยทีเดียว แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดเราไปคุยกับผู้ใหญ่ดีกว่าครับให้เขาเล่าครับ ทางนู้นทางนู้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ผู้ใหญ่หลังครับคนที่จะพาเราเที่ยวในวันนี้ผู้ใหญ่ครับต้องถามนิดนึงเมื่อกี้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าก่อนหน้านี้ก่อนจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นี่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมธรรมชาติมันเป็นมายังไงครับ
ครับ ฮะ อืม คือขยะบนเกาะพิทักษ์เป็นปัญหาโลกแตกที่มันมาจากข้างนอกนะ
ครับ
98% ณ วันนี้ยัง 98% นะว่ามาจากข้างนอกเสร็จแล้วคนเกาะพิทักษ์ก็มานั่งรอว่า สิ่งที่เขาไม่ทำเขาไม่ทำต่อก็ไม่ช่วยกันเก็บเพราะผลสุดท้ายมันเหม็นเน่าหมดผลสุดท้ายตรงนี้ล้มสลายปลาไม่มี
ครับ นั่นก็คือปัญหาในอดีตใช่ไหมครับที่เกิดขึ้น
อดีตเลยฮะอดีต ฮะ
เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการยังไม่รู้จักคุณค่าของทรัพยากรของเรา
ฮะ ก็ใช่ใช่ครับผม
และทีนี้นะครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ผมตัดสินใจจับคนมารวมกลุ่มกันใหม่ผมก็คิดต่อว่าในการอนุรักษ์เราได้อะไรกลับมาก็มาคิดเรื่องการท่องเที่ยวใส่มาว่าถ้าเราทำการท่องเที่ยวให้คนนอกมาดูเลยนะน่าจะสร้างอาชีพอะไรให้ชาวบ้านก็เรื่องการท่องเที่ยว
ครับ เห็นบอกว่าผู้ใหญ่ติดธุระนะครับแต่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยพาเราเที่ยวใช่ไหมครับ
ครับครับติด ครับผม
โอ้โหดีเลยครับไปเที่ยวกัน แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับอาจิตนะครับอาจิตจะพาเราเที่ยวที่เกาะนี้คือเราจะได้เห็นอะไรบ้างครับ
ครับผม ก็ได้เห็น <coughs> อาชีพของชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ว่าเขามีอาชีพอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีเส้นทางชมธรรมชาติรอบเกาะ นะครับ แล้วก็มีศูนย์โอท็อปอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็ได้เดินไป
เป็นวิถีชีวิต
เป็นวิถีชีวิตที่ว่าชาวบ้านเขาทำทุกวันนะครับแล้วก็วิธีการทำลอบปลาหมึกก็ทำกันยังไง
ครับผม
วิธีการเพ้นหอยเขามีอาชีพเสริมที่ว่าในชุมชนก็ทำแบบเป็นระบบกลุ่มนะครับ
ดีเลยครับถ้างั้นไปดูกันครับ
นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับ
ครับ
ที่ว่าเรา แปรรูปอาหารทะเลนะครับ แล้วก็ให้แม่บ้านไปจำหน่าย
อ๋อนี่ก็คือแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ที่เกาะนี้นะครับก็
นะครับ ครับผม
มีอาหารอะไรให้ จับให้บริโภคกันตลอดเลย
ใช่ใช่ครับผม
แล้วเราต้องไปทำอะไรก่อนนะครับ
เอามาทำความสะอาดแล้วก็ตากเลย นะครับแล้วก็
ไม่ต้องผ่าใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งที่เสร็จแล้วเห็นเมื่อกี้บอกว่ามีปลาเค็มนี่คืออันนี้ป่ะครับ
ครับผม ครับใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อก็มีโฮมสเตย์อยู่หลายหลังเลยใช่ไหมครับที่นี่
ครับผม เพราะว่าทั้งหมดนี่บ้านของชุมชนเกาะพิทักษ์ทั้งหมดมัน50หลังคาเรือนนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ทำโฮมสเตย์เนี่ยประมาณ21หลังคาเรือนนะครับ
อ๋อ
ส่วนเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยเนื้อที่บนเกาะทั้งหมดเนี่ย712 ไร่นะครับที่มีเอกสารสิทธิ์ก็217
ครับ
ไร่นะครับส่วนบ้านของชุมชนเกาะพิทักษ์จะอยู่ริมทะเลหมดเลยนะครับ บ้านจะยื่นไปในทะเลหมดเลย
อื
นะครับ
มครับผม
ส่วนอาชีพหลักก็เป็นชาวประมงครับ
เป็นชาวประมงเห็นบอกมีทำสวนด้วย
ครับผม ก็มีทำสวนมีสวน ยางแล้วก็สวนทุเรียน นะครับสวนแบบสวนสมลมของเมื่อก่อน
ครับผม
ปลูกทุกอย่างนะครับสามารถเอามาใช้ในชุมชนได้
อ๋อผสมผสานไปเอามาใช้บริโภค
ครับผม
ตรงนี้ก็มีร้านแบบว่าหลากหลายเลยขายของผลิตภัณฑ์มากมายอันนี้แบบโอ้โหเป็นผลิตภัณฑ์พวก สิ่งแวดล้อมโอท็อปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้ตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปครับของหมู่บ้าน
อ๋อ
นะครับ ก็มีหลากหลายชนิดนะครับ
ครับ
บางทีก็ของเกาะพิทักษ์บ้างของเครือข่ายบ้างพวกนี้
อ๋อตอนนี้ก็คือเป็นร้านค้าโอท็อปของชุมชนเลย
เอามาจำหน่าย ครับผม
เอาละครับเดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับเรายังมีอะไรที่น่าสนใจกันอีก โหเข้ามาตรงนี้นี่อีกบรรยากาศหนึ่งเลยครับ
ครับผม
คือเส้นทางตรงนี้นี่มันไปไหนยังไงครับ
เป็นเส้นทางเดินรอบชมธรรมชาติรอบเกาะพิทักษ์นะครับแล้วก็ไป
อ๋อคือมันจะวนไปอย่างนี้ครับ
เป็นวงกลมนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไปไหว้พระหน้าอ่าวทราย
ครับผม อ๋อตรงนี้เป็นพระใหญ่นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปนมัสการนิดหนึ่งครับ มาหาตรงนี้นี่สวยมากเลยครับ
ครับผมมันมีทรายเป็นทรายละเอียดทั้งหมดเลยครับนักท่องเที่ยวสามารถไปดำน้ำเล่นได้เลย
หลังจากที่เราเดินชมความสวยงามแล้วก็ธรรมชาติรอบเกาะเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาทำกิจกรรมกันบ้างดีกว่าที่นี่เขาก็จะมีเนี่ยแหละครับขยัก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 ให้เราเล่นเอาไป โหหลังจากที่ทำกิจกรรมมาทั้งวันนะครับเริ่มรู้สึกหิวแล้วตอนนี้เราหาอะไรทานกันดีกว่านะครับเอ๊ว่าแต่ว่านี่ใครเอ่ย
เชฟประจำบ้านครับสำหรับโฮมสเตย์ครับ
อ๋อครับป้าพร
ป้าพรครับผม
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บแห่มนี่นะครับเจ้าของฝีมืออาหารตรงนี้นะครับโอ้โหแหมอาหารเต็มโต๊ะแบบนี้ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่ามีเมนูอะไรบ้างครับ
เมนูอย่างแรกก็แกงส้ม
มีอะไรครับตรงนี้
ทีนี้ก็มีแกงส้มก็จะต้องกินปลาทอดนะคะ ปลาทอดก็นี่ปลาจระเม็ดค่ะ
นี่เป็นปลาอะไรครับ ปลาจาระเม็ดนะครับ
ใช่แต่มาก็ปลาหมึกผัดหวาน อันนี้เป็นหอยลาย
อร่อยเลยครับแหมอาหารนี่คือเราได้จากที่ไหนครับ
ได้จากในชุมชนครับเป็นเรือประมงพื้นบ้านออกหาตามรอบเกาะพิทักษ์นี่นะครับ
อ๋อนะครับเพราะฉะนั้นรับรองว่าสดแน่ถ้าอยากทานก็ต้องติดต่อมาก่อนนะครับจะได้เตรียมไว้ให้แบบสดๆเลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
อีกสักหนึ่งเมนูแล้วกันนะครับอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือผัดผักกูดนะคะผัด
ผักกรูดนะครับ
ทีนี้ก็ปูลองชิมปูนะ
สุดยอดจริงๆครับแล้วสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวแบบนี้ต้องทำไงครับติดต่อที่ไหนครับ
ต่อมาจากที่บ้านป้าพรได้เลยนะครับ
ติดต่อเบอร์อะไรครับ
081 ของเวียง
081
093 1443
093 1443 นะครับ
และอีกเบอร์หนึ่งก็ 089 018 0644
โอ้โหเรียกได้ว่าสนุกสนานเต็มที่เลยนะครับวันนี้ได้มีอาหารอร่อยทานนะครับรวมถึงได้เห็นบรรยากาศแบบชิลๆ slow life นะครับสภาพภูมิประเทศนะครับที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่รวมถึงมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายกิจกรรมที่เราไม่ได้ไปก็มีอย่างเช่นมาไดหมึกใช่ไหมครับอันนั้นตอนกลางคืนแล้วก็อย่างไปดำน้ำดูปะการังอย่างนี้ก็มีนะครับยังไงใครที่สนใจจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับทานอาหารหรือว่ามาพักก็ติดต่อกันเข้ามาได้วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับ
ตอนนี้ขออนุญาตทานต่อนะครับ
ทุกครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรพร้อมสมเด็จย่า พระองค์จะทรงเป็นผู้ประคองสมเด็จย่าด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ด้วยความรัก ความกตัญญู สิ่งดีๆที่พระองค์ทรงทำให้เราเห็น
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเจฟฟรีย์อยู่ที่บ้านเกาะเตียบนะครับถ้าพูดถึงทรัพยากรเมื่อเราใช้ไปแล้วมันก็ต้องหมดไปนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลรักษาเขาเช่นเดียวกับเรื่องของปูม้านะครับถ้าเกิดว่าเราไม่คำนึงถึงเรื่องว่าจะจับเท่าไหร่ยังไงนะครับสักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปและที่นี่นะครับที่บ้านเกาะเตียบนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำที่จะอนุรักษ์ในเรื่องเกี่ยวกับปูม้านะครับเลยมีเรื่องของธนาคารปูม้าเกิดขึ้นแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงภายใต้วิสัยทัศน์ของผู้นำท่านหนึ่ง เราต้องไปดูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมโอ้โหกว่าจะเจอนะครับพี่ดำนะครับ พี่ดำครับเป็นประธานกลุ่มนะครับ
ครับผม
ธนาคารปูม้า
ใช่ครับ
ที่ชุมชนแห่งนี้
ครับผม
อ๋อครับผมพี่ดำครับคือเรื่องมันเป็นยังไงมายังไงครับทำไมต้องมีแบบกลุ่มธนาคารเกิดขึ้นนะครับ
เริ่มต้นนะครับ ในอ่าวบ้านเกาะเตียบนะครับได้เอาปูขึ้นมานะครับโดยที่ว่าไม่ได้คำนึงกันเลยว่าเอาแม่ปูขึ้นมาต้มกันนะครับถึงทีนี้ปูมันได้สูญพันธุ์ไปครับลุงจางเขาได้คิดค้นแล้วก็ไปดูงานที่ต่างๆมาแล้วก็มาชวนกันว่าเราจะต้องสมควรที่จะ พัฒนาแม่ปูนะโดยที่ว่าชักชวนแต่งตั้งชวนกันทำเป็นธนาคารปูม้าโดยที่เอาไข่รากทราย เฉพาะตัวเมียมาใส่ในกระชังแล้วก็ไอตัวอื่นนั่นเราขึ้นมาต้มได้ครับแต่ว่าเราช่วยกันอนุรักษ์แม่พันธุ์ปู
ต้องมีการเริ่มจัดตั้งเป็นธนาคารปูม้า
ครับผม
แล้วทีนี้นะครับการเริ่มนะครับมันยากง่ายขนาดไหนครับ
มันก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าขั้นตอนแรกนะครับเราชักชวนสมาชิกให้เป็นกลุ่ม
ครับ
จากสัก5คนขึ้นไปแต่ทีนี้มันเกินคาดครับมันเกิน5คน เรารวบรวมสมาชิกได้ทั้งหมด 30-40 คนนะครับเราก็โอเคแล้วก็
ครับ
คิดว่าลำหนึ่งวันหนึ่งได้ประมาณสัก5ตัวหรือ10ตัวแล้ว7ลำละกี่ตัวล่ะ
อ๋อนั่นคือแบบแนวคิดตอนแรกเลย
ใช่ไหมครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็คือชุมชนให้ความสนใจมากขึ้น
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เกิดมาเป็นเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมของชุมชนเลยเป็นแบบว่าธนาคารปูม้าของชุมชน
ใช่ครับใช่ ใช่
เห็นเมื่อกี้พูดค้างไว้ว่า คุณลุงจางเขาเป็นคนก่อตั้ง
ครับ
คือเรื่องมันเป็นยังไงมาครับ
ก็จริงๆแล้วลุงจางเขาเป็นคนริเริ่ม ก่อตั้งขึ้นมา
ครับ
เขาทำมาก็หลายปีอยู่พอดีลุงจางเขาได้มาเจ็บมาป่วยก็ ไม่มีใครประสานงานต่อผมก็นั่งรอดูอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับถึงทีนี้ผมก็ทำอยู่ด้วยทีนี้แม่ปูมันได้มากถึงทีนี้ ผมก็เลยชักชวนสมาชิกทั้งหลายว่าเอาอีกสักครั้งไหมเพราะว่าลุงจางก็ได้ทำเอาไว้เราสมควรที่จะทำต่อจากลุงจางนะเพราะว่าพอลุงจางเสียไปแล้วเนี่ยจะไม่มีใครประสานงานต่อก็เลย เราก็เลยชวนกันประสานงานต่อจนทุกวันนี้ครับ
ครับทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นยังมีธนาคารปูอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็แถมธนาคารปูเนี่ยยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วย
ใช่ครับใช่
ถ้างั้นต้องไปดูหน่อยครับ
ครับผม
อ๋อแหมสวัสดีครับขออนุญาตนะครับแหมทำอะไรอยู่ครับเนี่ย อ๋อ อันนี้นี่คือแบบต้มหรือยัง อันนี้ต้มแล้ว อ๋อแกะแบ่งแบบนี้เอง
แกะแยกครับแกะแยกกล้ามกับส่วนกล้ามเนื้อส่วนเนื้อ
อ๋อ อาชีพส่วนใหญ่ของชุมชนนี่เป็น
ปูทั้งนั้นเลยครับ
ปูล้วนๆเลย
ครับปูล้วนๆเลยครับ
อ๋อแล้วอย่าง
ลอบปูมั่งอวนปูบ้าง
อ๋อแล้วอย่างอื่นแบบอย่างจับปลาหรืออะไรปลาหมึกหรือ
จั บเหมือนกันนะครับทั้งปลาหมึกทั้งปลากระบอกปลาอินทรีจับหมด
แต่จะน้อยกว่าปู
น้อย ครับ ส่วนมากจะเน้นปูครับในอ่าวเนี่ย เพราะมันหากินได้คล่อง นี่เลยครับเป็นสมาชิกในกลุ่มอีกหนึ่งคนครับนี่เลยครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณลุงครับ
มีอะไรถามได้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แหมนี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เขาเรียกว่ามาดอวนปู
อวนปูเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
เรียกพื้นบ้านนะ
ครับผมเอ๊ะแล้วไอ้อวนปูนี่มัน
อวนลอยปู
อวนลอยปู มันต้องเปลี่ยนใหม่หรืออะไรหรือต้อง
ใช่
เปลี่ยนครับ
ทำใหม่
เปลี่ยนอยู่เรื่อยเลย
เปลี่ยนอยู่เรื่อยครับ
อ๋อมันอยู่ได้กี่นานนะครับ
ก็ประมาณสัก2 เดือนในเต็มที่
อ๋อ2 เดือนไม่ถึงปี
ครับ
โอ้ยไม่ถึงถ้าถึงปีป่านนี้ไม่เห็นลุงแล้ว
อ๋อ
ลุงตึกสูง
อ๋อ อ๋อเหรอครับโอ้แม่อยู่ได้แค่แป๊บเดียวเองนะพรุ่งนี้คุณลุงครับคุณลุงอยู่แบบว่าตั้งแต่เริ่มต้นก่อตั้ง
ก็อยู่มาพร้อมๆกับประธานก็นี่แหละ
เรื่องของธนาคารเลย อ๋อเหรอฮะและอย่างนี้ต้องเห็นแบบว่าเรื่องของความแตกต่างแน่เลยว่าก่อนที่จะทำธนาคารปูกับหลังจากทำแล้วมันตัวปูเนี่ยมันเยอะขึ้นขนาดไหน
โอ้แน่นอนเลย1 ปีรู้ผล
1 ปีรู้ผลอ๋อทำแค่ปีเดียวเนี่ย
จากที่เราไม่เคย เห็นลูกปูชายฝั่งเนี่ย ไม่มีเลยสักตัวเดียว
ครับ
ปีเดียววิ่งกันดำหมดเลย
อ๋ออ๋อไม่ต้องรอนานนะปีเดียว
ไม่ต้องนานปีเดียว
ไม่นานนะ
รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลย
ทำไมถึงเราตัดสินใจเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิก
เพราะว่ามันต่อเนื่องมาจากลุงจางกันไง
ครับ
นะพอลุงจางแกเสียก็
ลุงดำแก
อ๋อครับ
รับช่วงแกมาแกเป็นสมาชิกเป็นประธานอะไรกันอยู่นั่นแหละ
แล้วคุณลุงจางนี่เขาก็เรียกได้ว่าทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่ามันสมควรจริงๆ
มันก็ทำกันอยู่ในกลุ่มในก้อนมาก็ตลอดนั่นแหละ
ครับ
ก็ไม่ได้แยกแตกกันทีนี้พอแกมาเสียปั๊บก็ดำรับแทน รับช่วงต่อกันมา
ถือว่าทุกคนนี่เห็นถึงความสำคัญของการมีธนาคารปูอยู่แล้วพูดอย่างนี้แล้วชักอยากเห็นแล้วครับธนาคารปูว่าจะมีปูเยอะขนาดไหนแล้วขั้นตอนเป็นยังไงเราไปดูกันครับ
ใช่ จาก
ได้ครับเดี๋ยวพาไป
เอาละครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับเราจะไปดูที่ธนาคารปูกัน
ครับผม
ธนาคารปูนี่ไม่ใช่เป็นอาคารเป็นตึกใช่ไหมครับเป็นกระชัง
ไม่ใช่ครับเป็นกระชังลอยครับเป็นแพลอยเป็นแพลอยครับ
อ๋อเป็นแพลอยนะครับ
ครับผม ครับผม
เอาละว่าแต่เรือพี่นี่ลำไหนครับเนี่ย
อยู่ท้ายเรือใหญ่นี่ครับ
เฮ้ย นี่เหรอครับเนี่ยลำนี้เหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อยู่ท้ายเรือลำใหญ่ครับ ท้ายเรือลำใหญ่นู้นครับ
อ๋อด้านนู้นผมก็นึกว่าลำจิ๋วนี่แหมจะเอาทีมงานไปทั้งหมดนี่คงไม่ไหวนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ ครับผม
เดี๋ยวขึ้นเรือกันครับ อ๋อเนี่ยเหรอครับปู
ครับผม
แหม่แล้วอย่างนี้นี่คือ ในทางปฏิบัติเราทำยังไงฮะคือได้ปูมา ระหว่างที่คัดเจอปูไข่
คือ
แล้วก็เอามาใส่เลยเหรอครับหรือยังไงฮะ
ครับไข่ที่ว่าได้แม่ปูไข่นะครับ ให้ทุกลำเอามาปล่อยในกระชังนี้ทุกลำครับครับมาปล่อยไว้ในนี้ครับ
อ๋อนี่ไงนี่มีไข่เพียบเลยไข่นอกกระดอง
มีครับมีครับ
อ๋อ เดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะครับว่าไข่ของปูเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยแหละครับปูที่มีไข่ก็คือแบบนี้
ไข่นอกกระดองครับ
ไข่นอกกระดองก็คือแปลว่าไข่เนี่ยใกล้แล้ว
ครับผม ใกล้แล้วครับ
เขาใกล้จะเขี่ยแล้ว
เคลียร์ให้ไปฟักเป็นตัว
และแบบนี้เราเอามาปล่อยทิ้งไว้ กี่วันหรืออะไรไงครับ
5 วันหรือ7 วันนะครับเต็มที่ครับ
5 วันหรือ7 วันเขาจะเขี่ยของเขาเอง
ครับผม ครับผมเคลียร์โดยธรรมชาติเลยครับ
แล้วทีนี้เราก็มาคัดแหละครับว่าตัวไหนเขี่ยแล้ว
ครับเรามาคัดเอาตัวที่ว่าเคลียร์แล้วอ่ะเราขึ้นไปต้ม
ครับ
พาไปแกะเนื้อหรือขายตัวได้ครับ
อ๋อแล้วก็ตัวที่ยังไม่เขี่ยก็คือปล่อยเขาไว้ในนี้ก่อน
ครับผม ปล่อยไว้ก่อนครับ
แล้วเห็นบอกว่าที่มีเขียนชื่อนี่คืออะไรอะครับ
เขียนชื่อนี่คือเป็นเรือวนปูครับที่ว่าปูมันใหญ่ปูน้ำลึกเราไม่สามารถที่จะเอามาอนุรักษ์ในนี้ได้ก็เลยเขียนชื่อผู้ที่ได้แล้วก็ปล่อยลงน้ำเลยครับ
อ๋อก็คือหมายถึงเป็นปูม้าเหมือนกันแต่เป็นตัวใหญ่
ปูม้าเหมือนกันครับ ตัวใหญ่ปูน้ำลึกครับ
อ๋อแล้วเราก็คือได้มาเสร็จปั๊บเราเขียนชื่อ
ครับเขียนชื่อแล้วก็ปล่อยเลยครับ
แล้วเราก็ปล่อยเลย เอ๊ะแล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่านอกจากปูมีปลา มีอะไร
อ๋อมีครับมีเป็นปลาช่อนทะเลครับมีปลาช่อนทะเล
อันนี้ทำไมต้องมาใส่ตรงนี้ไว้รวมไว้ครับ
ก็บางที เผื่อนักท่องเที่ยวขึ้นมาเยี่ยมบางกระชังจะได้ดูหลายๆอย่างนะครับ
อ๋อเหมือนเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวด้วยเลย
ครับครับผม
จากวิสัยทัศน์ของผู้นำนะครับคุณลุงจางที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการอนุรักษ์นะครับการที่เราไม่ เราอดเปรี้ยวไว้กินหวานไม่ไปกินปูไข่นอกกระดองแบบนี้นะครับก็ทำให้ชุมชนอยู่ได้กับธรรมชาติอย่างมีความสุขนะครับต้องถามนิดนึงครับว่าหลังจากที่เราได้นำเรื่องของการอนุรักษ์แบบนี้มาใช้กับชุมชนมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ
ครับผม ครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับหนึ่ง ปูที่เราได้นี่จะได้เพิ่มขึ้นสองเราจะมีการ ท่องเที่ยวเสริมตามมาคือเราเป็นการอนุรักษ์ แล้วก็ การท่องเที่ยวเป็นอาชีพเสริมของรายได้ของชุมชนนะครับ
อ๋อก็เป็นเหมือนเป็นผลพลอยได้ตามมาอีกด้วยนะครับ
ครับผม ครับผลพลอยได้ครับครับผม
สุดท้ายให้พี่ดำฝากนิดนึงดีกว่าครับถึงเรื่องของการอนุรักษ์แล้วก็ความสำคัญของมันครับ
ผมอยากจะฝากทุกๆคนนะครับที่ทำการประมงนะครับถ้าว่าได้มาทำแบบผมโดยการปล่อยแม่พันธุ์ปูนอกกระดองนะครับแล้วจะได้ผลแบบที่อย่างที่ผมทำนี่แหละครับผม
ใช่เลยครับท่านผู้ชมก็สามารถมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ได้นะครับเราเป็นผู้บริโภคเราก็สามารถที่จะเลือกได้ในเรื่องเกี่ยวกับการบริโภคนะครับเราก็หันมาใส่ใจในรายละเอียดว่าอย่างถ้าเป็นปูไข่นอกกระดองเราอาจจะไม่เอาหรือว่าร้านนั้นเราอาจจะไม่สนับสนุนก็ได้แหมวันนี้เราได้ความรู้เยอะแยะมากมายต้องขอบคุณพี่ดำมากนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
เมื่อกี้พี่ดำพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวไปนะครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราไปดูแหล่งท่องเที่ยวสวยๆของที่นี่กันดีกว่านะครับ
ครับผมได้ครับ
เป็นไงบ้างครับเรื่องราวของการท่องเที่ยวของเราในวันนี้นะครับได้เห็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าสุดแสน Amazing ของเมืองไทยเรานะครับได้เรียนรู้เรื่องราวของการอนุรักษ์ทรัพยากรอย่างเช่นปูม้านะครับไม่น่าเชื่อนะครับคนคนเดียวแต่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของชุมชนได้ทำให้ชุมชนเนี่ยมีความสุขแบบยั่งยืนและสามารถส่งต่อถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้นะครับนี่แหละครับสมควรแล้วที่เขาได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวนอกจากนั้นนะครับวันนี้นะครับเราได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากมายเลยแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเราใช้ระยะทางไปเท่าไหร่ไปตรวจสอบกันก่อนดีกว่า และนั่นก็เป็นระยะทางที่เราใช้ไปทั้งหมดในวันนี้ อย่าลืมนะครับ ทุกคนสามารถที่จะช่วยกันในเรื่องของการอนุรักษ์โลกของเราไว้ได้นะครับ แต่ว่าสัปดาห์หน้าเราจะไปท่องเที่ยวกันที่ไหนต้องติดตามชม วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีบริษัทปตท.จำกัดมหาชนที่พาเราท่องเที่ยว สัปดาห์หน้าไปที่ไหนต้องติดตามชม วันนี้สวัสดีครับ